ย เอ็งเป็นใครลูก เอ็งมาจากไหน ฮะ เอ็งมาติดตัวเมียเหรอ แล้วตัวเมียอยู่บ้านหลังไหน แล้วบ้านเราอยู่ไหน แล้วทำไมเราไม่กลับ ฮะ บ้านเราอยู่ไหน ทำไมเราไม่กลับ แล้วเราข้ามกำแพงมาเนี่ยหึข้ามกำแพงมาหาแม่เนี่ยร้องเงี้ยวเงี้ยวแล้วก็มาสวบเบาๆสองสามครั้งนี่แปลว่าอะไรฮะ ไว้ใจกันเหรอเรารู้จักกันมาแต่ชาติปางไหนฮะฮะฮะอย่านะอย่ากัดนะอย่าก้าวร้าวนะตีนะ เออ อย่าก้าวร้าวนะ เธอไม่ใช่แมวฉันนะแมวฉันอยู่บ้านนู้นนะ เออ จะเอายังไง จะเอายังไงล่ะคะ เออ เสริมหล่อ อ้าว ไอ้หำโปดดูสินะติดตัวเมีย เออ ติดตัวเมีย ติดตัวเมียไม่รู้จะไปทางไหนหลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เอาเสริมหล่อเข้าไป เอาหล่อๆเข้าไป หล่อๆหล่อๆหล่อ